สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมือนีผ้าบ่าวเฒ่าผ้า เอฟ ซี เดินทางมาไกลนะครับผม เอ่อกลับมาหาปู่อีกรอบนะครับ เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายนะครับปู่โนนสวรรค์ นะครับเขามาสามงวดติดแล้วครับผมนะครับล่าสุด เจ็ดเก้า ตรงๆนะครับงวดหาหนึ่งกับหาหนึ่งตรงๆนะครับมาหาปู่ตองวดแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี ว่าบ่าวเฒ่านะครับไปหาปู่อีกเนี่ยนะครับมื่อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับสรุปย้ำโค้งสุดท้าย นะครับอ่า เอฟ ซี ถามนะครับอยากจะเห็นชุดดับตามสูตรนะครับอ่า เอาจังมาชมมาเบิ่งนำกันนะครับเลขดับปู่โนนสวรรค์นะครับอ่าบ่าวเฒ่าอาจจะเขียนให้ เอฟ ซี นำ นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับไปรับชมรับฟังนำกัน นะครับว่าปู่จะเน้นจะย้ำชุดไหน นะครับใกล้มือเขามาแล้วนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะเจริญพร
ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาหาปู่อีกรอบ มาหาปู่ตั้งแต่ตอนงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
โอ้มื้อนี้คือกลับมาหนาวอีกแล้วปู่
ย้ำให้คือเก่านั่นนี่ตัวเก่านั่นได้ให้คือเก่า
อ่า เอางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
เออ
นะครับงวดที่ผ่านมา เจ็ดเก้าตรงๆ เขามาแล้วจากงวดปูนี่
สามงวดติดแล้วนี่
สามงวดติดแล้วเนาะปูเนาะ อ่าอันนี้เจ็ดเก้าตรงๆท่านผู้ชม นะครับหลักสิบสิบหน่วยปูถือสิบหน่วยปูนี่เดินดีได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับสิบหน่วยเห็นไหมครับผม สองมาหลักสิบ นะครับเลขติดปูก็ถือว่าแม่น งวดที่แล้วปูให้วิ่งให้เด่นเจ็ดนะครับจับคู่ให้เจ็ดเก้าตรงๆนะครับเข้ามาแล้วสามงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเข้ามาแล้วสามงวดอันนี้ปูมึงครับ
ส่วนนั้นมันก็
เข้ามาแล้วสามงวด
เลขวิ่งเลขติดเลขวิ่งเลขติดมันเข้ามาประจำน่ะ
ครับ ตั้งแต่ เขาตั้งแต่ไอ้งวดก่อนหาหนึ่ง
หกสาม
ตั้งแต่หกสามมา
หกสาม
นะครับเขาตั้งแต่หกสามตรงๆ
เก้าเจ็ด
แล้วก็มาหาหนึ่งตรงๆ แล้วก็มาเจ็ดเก้าตรงๆท่านผู้ชมนะครับ อ่า ปูให้ต่องวดแล้ว มีเปลี่ยนแปลงมาปู
มันสิบ่อั่น ตัวเก่าบ่
อันนี้ปูตัวเก่า
เจ็ดเก้านี่แหล้ว
เจ็ดเก้าที่ปู
ฝันว่าได้จับปูเก้าตัวแหม
ฝันว่าได้จับปูเก้าตัว
เออ
ครับอ่า
จับปูเก้าตัวจับ จับใส่ถุงมาแต่ว่ามันจับใส่ของจับใส่คู่จับใส่ถุง
จับใส่ถุง
แม่น
จับปูเก้าตัว
แม่น
โอ้ปูเลยว่าจะประมาณตัวเก้าบ่เจ็ดเก้า
เออ
เอ้าผมมักอยู่เลยปูเจ็ดเก้า
มันก็กันกันไม่นานนั้นมันก็จับจับปูมันบ่
ครับ
จับ ปูแปด เก้าตัวมันก็เก้า
ครับ
เจ็ดแปดเก้าบ่หรือสเตทบ่
แต่ว่าปูมักตัวเก่า
มักตัวเก่านี่แหล้ว
เจ็ดเก้า
เออ
ครับอืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่นะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดท่านผู้ชมถ้าตัวเก่า
แต่ว่ามันมันมันก็มาตั้งแต่อัน เจ็ดนี่ตัวนี้มาแต่เจ็ด
ครับ
หกเนี่ยมันก็กลับหัวได้คือเก่า
อ่า ครับ
แม่นบ่
อืม งวดที่แล้วเจ็ดเก้าเอาเซฟ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด กลับหัวได้คือเก่า
มาเบิ่งชุดที่ปูให้ต้องงวด เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนไอ้ ไอ้ชุดนี้ที่ปู เอฟ ซี ถามชุดดับ ครับ
ชุดดับชุดดับกันนี้ดิชุดดับ
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ดับตามสูตรบ่ปู
ดับตามสูตร
อ่า เอาชุดนี้ชุดเด่นไปก่อน อ่า นะครับ วิ่งเจ็ดกับศูนย์บ่ปู
มีเจ็ดกับศูนย์
ครับอ่า แต่บ่เพิ่มบ่มีเพิ่มให้บ่ปู
บ่
มีแต่เลขฝัน
แต่เลขฟัน
เขียนเลขฝันใส่บ่ปู
เขียนเส้นนี่ก็ได้นี่เจ็ด
เอาไปปูเขียนให้เลขฝันครับผม อ่าท่านผู้ชมให้ปูเขียนให้ อ่า ฝันว่าได้จับปูที่ปู
จับปู จับปูก็ตัวเจ็ดเก้าเท่านั้น
อ่าเจ็ดเก้าปูว่าท่านผู้ชม
เออกันมาท่านก็กันจะตีปูก็เป็นแปด
อืม อืม
งั้นก็เจ็ดเก้าไป
แต่ปู ปูคิดว่าตัวเก่า
ตัวเก้า
ปูคิดว่ามาตัวเก่าท่านผู้ชม
ตัวเก้า
นะครับอันนี้ชุด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ชุดที่ปูเขียนให้อันนี้ชุดที่ปูให้ต้องงวด อ่า นะครับ เลขติด ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด นะครับ อ่ามาสิบหน่วย
หาหน่วยมาใส่เอาเนี่ยสิบสิบมาแล้วล่ะสิบ
ศูนย์หนึ่งสอง
หาหน่วยมาใส่เอา
อืม
แต่ว่าเลขลางเด้
ครับ
ซุ่มซุ่มซุ่มนี่สิกลายเป็นลางเด้
ครับผม อ่า
หนึ่งหกเลยบ่ค่ะปู่
แมน
สามตัว
เออ
สี่หนึ่งหก
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่หนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ดปะปู
แมน
อ่า นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก สองหก
เออ
เน้นที่เก่า
เน้นคือเก่า
เน้นหนึ่งหกกับศูนย์เจ็ด
เน้นคือเก่าเน้นลางคือเก่า
อ่าเอานะครับปูมีเพิ่มเลขฝัน
นี่
นะครับปูฝันว่าได้จับ
เลขฝันตัวเก่า
ฝันว่าได้จับปู
แม่น
จับปูเท่าไรโตปู
จับปู เก้าโต
จับปูเก้าโต นะปูเลยว่าเจ็ดเก้านี่แหละท่านผู้ชม
อืม
นะครับผม เอานะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนอ่า อันนี้เลขดับปูให้ นะครับ ดับตามสูตร
ครับตามสูตรคือเก่า
เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่แปดห้า เจ็ดสองโอ้เจ็ดสามเจ็ดสามกระดับติปู
เติมก็ได้
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเท่า
เพราะว่าเขาลงเหรอบ่แม่นบ่
เบาเท่าบริเคียนให้ เอฟ ซี ครับผม
เมื่ออันมะเรียกดับไหม
อืม เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้ท่านผู้ชม อ่ะนี่นะครับเลขฝันปูเพิ่มเลขฝัน มีเลขฝันเจ็ดเก่าได้ท่านผู้ชมเด้อ
แค่นี้
ครับ เน้นมาปัว
เมื่อเน้นออกเน้นเน้นสิบหกนี่โลดคันสิเน้น
อ่า วิ่ง เจ็ดกับศูนย์เด่นที่ศูนย์
แม่น
ครับ อืม สามตัวสี่หนึ่งหก กับสี่ศูนย์เจ็ดปะปัว
แม่น
ครับ อ่าเอาโค้งสุดท้ายนะครับ
เน้นสิบหกไปเน้นล่างเด้อ
สิบหน่วยศูนย์หนึ่งสอง
เออ
อืม
หามาใส่โอ
หนึ่งหกนี่เน้นล่าง
ล่าง
ครับผม ตัวร่องคือศูนย์เจ็ด
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชม สามตัวสี่หนึ่งหกนะครับตัวรองสี่ศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสองหก นะครับ ปูเน้นครับขึ้นหนึ่งหก อ่า นะครับผม ตัวร่องคือศูนย์เจ็ด เอานะครับเลขฝันปูเจ็ดเก้าฝันว่าได้จับปู
จับปูเก้าตัว
เก้าตัวปูได้ว่าบามักตัวเก้า อืม เจ็ดเก้า เอาดับเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม เอาท่านผู้ชมเบาเถาเขียนตัวง่ายๆให้ ดับตามสูตร เอฟ ซี ถามท่านผู้ชมแต่ว่าธรรมดาปูบ่ให้ลงดอกนะครับปูมีแต่เขียนไว้ให้อยู่นี่ นะครับ
อยากได้ก็เอา
อ่าเอฟซี
เขียนลงไป
เพิ่นว่าเอานะครับลงให้แน่เบ้าเถาว่าสั้น นะครับแต่ว่ามีโอกาสมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นเป็นเป็นดับตามสูตร นะครับทุกตัวมาได้หมดนะครับผม กับตัวน้ำครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เออ
แปดห้าห้าแปด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด อันนี้ดับตามสูตรปู่นนสวรรค์ อ่า
ดับแบบ ดับแบบเอาทุนขึ้น
อ่า
กัน คันมัก แต่ว่ามันดับมันมันก็คือ ดับไปเลยจังสินะ
ครับ เอาท่านผู้ชมลงให้แล้วนะครับ
แต่กับผู้ใดมากกะ
อ่า แต่ว่ามาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
อย่าเล่นหลาย
เอฟ ซี เพิ่นถามท่านผู้ชมนะครับมามื้อนี้ก็ได้ลงให้
เออ
เขียนให้นะครับดับตามสูตรปู่นนสวรรค์อันนี้เลขเด่น นะครับ ปูมีเพิ่มให้ขึ้นเจ็ดเก้า นะครับ อ่าเลขฝัน นะครับผม
นี่ฟัน
เน้นคักๆตัวไหนปู
เน้นสิบหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกล่องศูนย์เจ็ด
ครับเน้นคักๆขึ้นหนึ่งหกเน้นล่างบ่ปู
เน้นล่าง
เน้นล่างท่านผู้ชม นะครับไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับตัวร่องคือศูนย์เจ็ด นะผู้ใดมักเลขฝันปู เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะปูว่าตัวเก่า อ่า นะครับสิบหน่วยศูนย์หนึ่งสองนะครับเลข
แล้วพวกพวกพวกนี้มันมันสิมาล่างเนี่ยเพราะเพราะว่ามันมันมันเพิ่นให้สีลงลงล่างนี่สิเพิ่นสีลงล่างนี่สิ
ครับอืม
แต่เพิ่นล่างล่างคือล่างเด้บนคือบนเด้
อืม ครับอันไหนครับปูสีลงราง
นี่
จังไหนคือว่าสีลงราง
ผู้เฒ่านะสีลงล่างนี่สิมี
ฟันบ่ปูหรือจังไหน
ฝันนะ
ครับอืม
ถ้าว่าเพิ่นสีลงล่างมันจะลงล่างเลย
อืม
ก็ฝันเห็นน้ำหนึ่ง
ครับ
อยู่ล่าง
เอานะครับท่านผู้ชม
ฝันเห็นน้ำ
ของปูกับเขามาแล้วสามงวดนะครับงวดนี้นะครับตามสูตรปูกับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดลักศูนย์นะครับปูเน้นลักศูนย์อ่าแต่ว่าคือไปเน้นหนึ่งหกปู
แม่น หนึ่งหกมันมาอันนั่นกว่า
ครับอืมนะครับเอาอันนี้คือบติดคือบติดเอศูนย์กับเจ็ดหกนี่อ๋อนี่ปูจับใส่นี่
ตัวนี้เด้
จับสิบหน่วยมาใส่เลขติด
แมนกับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหกเนี่ยมันก็เด่นคือกันก็เลยจับหนึ่งนะ
อ๋อค่ะแต่ว่าเจ็ดนี่ติดดับแม่นบ่ค่ะ
ครับ อืม อันนี้
เจ็ดหนึ่งติดดับเจ็ดสองติดดับ
แมน
อ๋อ
ปูจับใส่นี่ครับผมสิบหน่วยมาใส่เลขติดนะครับอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสองหกนะครับวงกลมที่หนึ่งหกเน้นคักๆขึ้นหนึ่งหกด้วยท่านผู้ชมเด้อ
แมน แมน
หาลอตเตอรี่ครับผมอ่าแคปหน้าจอนะครับเอานะครับ
ที่หนึ่งหกไอ้หนึ่งเจ็ดมันมันดับ
ครับ
เล็ดเร็วลงให้บ่ได้
ค่ะ
ครับแต่ว่าผู้ใดมักกระติดไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อชุดดับนี่ก็มีโอกาสมาได้
ดับก็คือดับ มาได้คือกันแต่ว่า
นะครับ อืม
มาเงาๆ
อ่า
มันมันเงาจังสิมาได้วัน
หา เอฟ ซี ผู้ใดมักกระติดไว้ท่านผู้ชมนะครับอ่าสูตรดับปูมาได้นะครับเพราะว่า F
อ่า ติดไว้ มาได้บ่บ่แม่นว่าดับดับตลอดเด้แต่ว่ามามันมาได้เผลอๆมันมาจังซี่นะ
อืม ครับอ่า
แต่ว่าคันว่าดับนี่มันก็เอาลดต้นทุนไว้จังซี่นะ
ค่ะ
เอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าให้โชคให้มาน
ในเฮคือเก่าว่านี่เฮอีก
อ่า ครับผมเอาสวัสดี
สาธุค่ะปู่
เฮดังพร้อมแม่งว
ครับ สาธุครับปูนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ